เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโท พรชัย มาหลิน แม่ทัพน้อยที่ สอง เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม โครงการส่งเสริมและเพิ่มทักษะอาชีพของครัวเรือน และกลุ่มอาชีพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม ณ ห้องอบรม กองร้อยกองบัญชาการกองทัพน้อยที่ สอง ผู้ร่วมพิธีประกอบด้วย คณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลกองทัพน้อยที่ สอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม โดยในโครงการจะจัดอบรมให้ความรู้ด้านช่างไฟฟ้าเบื้องต้น หลักสูตรการติดตั้งและการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ และระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ ซึ่งโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีทักษะช่างไฟฟ้าเบื้องต้น การติดตั้ง การบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ และระบบผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ เพื่อนำไปใช้ต่อยอดในการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวต่อไป